เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย ยันโต
ไม่รู้อุ้มจากเขานั่งมันก็ไม่มาเลย เออ ไปกันเราไปจับของหาง
อ่ะจับ
เธอไปจับเชือกเขาต่อๆแม่
ไปจับเนี่ยไปจับเร็ว Yonk จับที่จะได้จับต่อ
แม่ใช่แม่ได้จับมั่ง
โน่นน่ะ เออจับไปต่อต่อ Yonk จับที่ลูก
เออก็มือเดียว ถ่ายรูป
เออคิดคิวจะเข้าใกล้
สาธุ
โมทนา เนี่ยได้แล้ว อืม จ้า ก็ไม่ได้บวชพระโด่ง
ฝาด
เนี่ยแบบเจ็ดองค์แบบนี้ เออ สวยดีทำดีดีทั้งหมดเขาเนี่ยแล้วก็แบบบวชพร้อมให้มาเจ็ดวันมาปีเจ็ดวันไม่ได้บวช อืม องค์เนี่ยใหญ่มาก แต่นี้ที่มันจะบวชให้ วันเจ็ดวันเจ็ดห้าวัน เป่งมันก็ไม่ได้
พี่เตยถือไว้ให้หน่อย ถือไว้อย่างเงี้ย ถือไว้แบบ
อ่าไป
โอเคเข้าน้ำขึ้นมาน้ำก่อนแล้ว เช็คเช็คไม่ไปถ่ายรูป อืม ตรงนั้นไม่ถ่ายรูป เช็คไม่ไปถ่ายรูป
ฝากให้น้าอ้อน